อืม
มีตัวนี้ไหม
เนี่ย อันนี้สิไปติดใบพุ่นละหนา พุ่นละไปเฮียนมีนิด หน้าหลังสวนเล่าหน้าเขามา
อ๋อไปติดศาลากลางบ้าน
เอออันนี้ศาลากลางบ้าน
นี่ปากกา
ให้ให้เพิ่นได้เห็น
เอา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 
ลูกเอ้ยแขวคมสิลูก
เอามาแน่ยายเอามันมาแน่มันกัด
แขวคมโพด
มันอย่ามักหยอกตีมันแม่
มันบักลาที่อีลาเลยเนี่ย
ไปแม่ละ ไปที่ไปไหน
อีหล่า
อีลาเนี่ยมันก็แขวคมแท้
มาลูกมามาออกมา
กินของหิวของ
มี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 
น่ะ
มีมี
ศาสตร์
อีลาคือแขวคมแท
มาอันนี้ไปติด้ไว้ทางบ้านไม่นิด เออวันที่สิบเก้า มีนา
เอ้ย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 มันใจลายตัวนี้
เอามาก่อนถ้าเจ้า
มันโมโหจ้ะ
มืองานก็จะลืมมันมาน้ำ
มันใจลายมันใจลาย
โอ้
ก็สิหาหม้องใดเขียนว่าเริ่ม
เออ พอเอ้ยพอ นี่มาเบิ่งมาสวัสดีเพิ่นแน่
ครับอีพ่อเด้อ
อัน อันเพิ่นสิมาแสดงธรรมให้เฮามื้อนั่นล่ะ
เราเขียนเริ่มตรงนี้ได้ไหมเริ่มสามทุ่ม
ได้ค่ะได้
มาสู่ขวัญ
นิกรเพิ่นมาสู่ขวัญให้
มาสู่ขวัญมาเหลี่ยมาล้ำมา
มาแหล่มาล่ำทุกอย่างเราเสียให้ทุกอย่าง มาเวทีมีหยังมีเบิดทุกอย่าง
สามทุ่ม
เออ
เอาของขลังพอเด้อของฝากปีใหม่เอาได้ผูกแขนบ่ทันได้น้ำมูติ
เออบ่ทันได้ลงมาตามา
มานั่งพี่มานั่งข้าง
พ่ออีพ่อโค้งมาพี่ก็ได้พ่อเราสิไปทางไหน
มามาเอาน้ำเพิ่นน้ำเล่าเออนี่บ้านเราอยู่ใกล้นี่ล่ะบ้านอยู่ใกล้พี่น้องเฮานี่ล่ะ
นี่โอ้เอานั่นแหละเอา
พี่น้องเฮานี่ล่ะ
สาธุอีพ่อเด้อ
เอาล่ะเบิ่งเพิ่นพอเออ
เออได้ผูกใจได้ผูกโชคผูกลาภสาธุเดี๋ยว
เราเห็นไห้เห็นหน้าเพิ่นเฮ็ดไห้เห็นหน้าเฮ็ดสวน
เดี๋ยวเมื่อบุญนั่งจะเอามาอีกดอกได้
อืม
เมื่อบุญกับคนละสี
เออบุญก็มาอีก
อยากของขัง
เวลาแจกของขลัง
ขาดบ่ได้
เออเราอยากเห็นเนาะได้ยินแต่เสียงนี่เพิ่นมาคักนี่
ขาดบ่ได้
ง่ายเพิ่น
ได้ของได้ผูกแขนกับหมอพราหมณ์ขาดของบ่ได้
อืม เราเป็นหมอพราหมณ์นำเราเป็น แล้วเราเฮ็ดได้ทุกอย่างนี่ก่อนหน่อยเนาะเราเฮ็ด
เอาไปที่สีมาไปได้ป่ะเนี่ย